วันนี้ผมก็จะมาสี่หนึ่งใน rank โดยการใส่ชุดซาสึเกะนะครับ อีกไม่กี่วันแสงอุตสาก็จะมาแล้ว มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า ฝากกดไลค์แล้วก็ไปรับชมคลิปไปเลยครับโอ้ยเยอะเกิน มาดิ เดี๋ยวพี่จะลุยให้ดูน้อง เดี๋ยวพี่จะลุยให้ดู
ได้ปืนแล้ว
โอ้โดนลัดแน่เลยตัวบนอ่ะ เดี๋ยวพี่ลุยให้ดู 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 รอเลย เดี๋ยวพี่ลุยให้ดูน้อง แต่ว่าโดนลัดแน่เลยตัวบนอ่ะคนดูโอ้โดนลัดไปละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
Double kill. Triple kill.
ล่วง ตอนนี้ก็เสร็จเราล่วงสอง
Dominating.
อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ผมบอกแล้วไม่ต้องรีบคนดูเรื่อยๆเว้ย เรื่อยๆเว้ยเรื่อยๆเว้ย อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก มีเปล่าแถวเนี้ย แถวนี้มีเปล่า เฮ้ยได้ยินเสียง ล่วง มาเดมีปะล่ะมีปะล่ะ รู้สึกว่าจะมีนะหลังบ้าน หลังบ้านมีนะครับ เฮ้ย ดาว
Rampage.
ล่วง มีอีกไหมเจ็ดคิวละโอ้เสียดายเราโดนลัดไปตัวเนี้ยโอ้โหจบจัดมันลัดเราอ่ะ คือมันทำงี้ได้ไงคือมันลัดคุมได้ไง คือคุณมารัดผมได้ไงจ๊ะ ปามาดีกว่าวะ มา เคียวมันใหญ่เกินเอากระทะดีกว่าโอเค ไปครับผมรวยเดี๋ยวหาปืนชาร์จใหม่ปืนชาร์จนี้ผมไม่ค่อยเซียน เอ็ม ไหมเนี่ยไอไม่ใช่ เอ็ม เด็กอุ้ยมีตัว
Killing spree. Killing spree.
เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนก่อนแป๊บนึง นี่เลยต้อง เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ เลยเอา เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ศพไหนวะ ศพนี้เหรอ ดีครับ ดีครับหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย นี่ไงโหมดตี้เมืองเดียวสิบคิวไปดิน้องคือลั่นป้าคือลั่นป้าคือพี่ลั่นป้าแค่นั้นแหละ พี่ลั่นป้าเดี๋ยวเปิดโดนหาเลย เปิดโดนหาเลยเรานักเลงพอ เปิดโดนหาต่อเลยครับ คือบอกเลยการที่เราจะเป็นเจ้าเมืองใจต้องนิ่งนะครับคุณดูถึงเราจะมาถึงสี่ก็อย่าไปหวั่นแต่เราก็ต้องคมหน่อยนะถ้าไม่คมแบบพี่ก็ยากหน่อยน้อง ไปเดี๋ยวไปเก็บไอ้ดับเราดีกว่า เอดงเอดอบมีอะไรเอ่ยกอซ่าวะฟาร์มาก่อนละกันนะ เดี๋ยวไปซื้อพวกหมวกพวกก่อนแล้วก็ชิปอัพนะคนดูเดี๋ยวไปลุยกันต่อมาครับซื้อเพิ่มไอวอลนะครับเราต้องเดินด้วยนะตอนซื้อตรงนี้นะซื้อเกาะซื้ออาหมวกแล้วก็เอาอะไรเพิ่มอีกไหมอืม หมดแล้วแหละผมว่าแล้วก็ตาล่าไปเลยเฮ้ยชิปอัพอย่าลืมชิปอัพชิปอัพโอเคแล้วก็ที่ซูดไป โอเคครบละเราจะอัพสามไปเลยนะครับคนดูอย่าไปกลัวเปลืองนะครับเรามาคนเดียวเราไม่ได้ชุบใครอยู่แล้วไม่มีภาระอยู่แล้วนั่นแน่ พูดสักคนเดี๋ยวเป็นภาระเลยไหวครับมากับพี่ๆก็แบ่งเหมือนเดิมแหละไปลุย ขึ้นไปโอ้ยเจอละรถด้วย วิจอดว่ะเราจะเข้าบ้านนะรูนี้แน่เลย ต้องมีซักรูแหละมันจอดตรงเนี้ย อุ้ย แสดงว่ามันยิงคนนี้วะ คนนี้ตุยวะ อ้าวไอ้นี่จอดรถมาแล้วก็ตุยเลยเว้ย ดาว ปั๊มก่อนเลย
Killing spree.
มาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องเอาไปสอง
Killing spree.
อยู่ไหนอีก มีอีกปะล่ะมาดิ มีอีกไหมมาสองกับสองนะพี่บอกก่อน มาสองกับสองสยองหนองกู มาสองกับสองอ่ะ กลัวปะกลัวปะถามจริงกลัวพี่ปะ นี่เลยติดกับระเบิดเลยมาเช็คก่อนมาเช็คก่อนมีกับระเบิดไหม มีกับระเบิดไหมไม่มีนะครับคนนี้เช็คทุกศพเลยเดี๋ยวเราเช็คทุกศพเลยโอเคไม่โดน เราเราจะเช็คทุกศพเลย อ่านเจี๊ยบ คนนี้ก็ไม่มีนะ โอเค คนนี้ก็ อุ้ยมีปืนในนี้ด้วยวะโอเค ได้ลั่นอยู่ได้ลั่นอยู่นะครับอย่างนี้มีได้ลั่นอยู่นะครับ อุ้ยมีโดนฮิวด้วย โดนฮิวโดนฮิว ยูโฮนโดนฮิว โอเคครับ อุ้ยรถมาเว้ย โอ้ผมเก็บยามาเยอะเกินอ่ะตอนเนี้ย โอ้สุดระยะพอดีเลยโอ้ยบ้าเอ้ย เอ้า เอ้า ตายแล้วเหรอนี่เลยนี่เลยแอคเลยแอคเลยนี่ เป็นไงเป็นไงน้องอย่าห้าวไง นี่ไง
Killing spree.
แปลว่าอย่าห้าวนะครับน้องถ้าเต้นนี้แปลว่าอย่าห้าวนะครับ
Spree.
<laughs> กระสุนเราจะหมดวะเราเก็บกระสุนมาไอ้นี่มาเยอะหรือเปล่าวะ ยา กระสุนไอ้เนี่ยเออเราน่าจะเก็บมาเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บพวกกระสุนเพิ่มก่อน เราเก็บกระทรงกระสุนเพิ่มก่อนนะจ๊ะ บึ้ม นี่ไงเฮ้ยมันไม่เหยียบกับระเบิดเราวะ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหม ก็จะหมดแล้วมั้ง อุ้ย อ๋อไม่ตายวะ ดาวอ่ะ มาดีตกใจหมดนึกว่าไม่ตุยโอ้ นึกว่าแบบเป็นอมตะไปซะละน้อง ถึกเกิน ถึกไปหน่องเศร้า หน่องเศร้าก็ถึกไป มีอีกไหมไม่มีแล้วนะ ไม่มีละเดี๋ยวเราจะขับรถคันนี้เข้าวงกัน เราเราต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน เดี๋ยวต้องเอาไอ้บอลออกก่อนเดี๋ยวรถพัง ไป รถก็ใกล้จะพังเต็มทีแล้วคนดู ถ้าชนอะไรนิดหน่อยคือพังแน่เลย ไปครับ อุ้ยมีตัวด้วยเอ้าเมาส์หลอนเมาส์หลอนเฮ้ยเมาส์หลอนเฮ้ย อย่าหลอนตีล่ะ ก็อย่าสู้หลอนหลายอ่ามันใส่กันไป นี่เลยหัวไม่ได้ก็ตัวนี่แหละ นี่เลยไปสอง หยองหนองกูสิบแปดคิวละ บอกเลยหวานๆอย่างนี้ อย่างนี้หวานๆบอกเลย นี่เลย โอ้โหตั้งไอ้บอลแล้วตายได้ไงโอ้จบจัดคนดูโอ้จบเลย งี้จบเลยโอ้โดนตัวนี้ยิงนะ โอ้โหหลับเลย สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่น่ามีอะไรมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยบ๊ายบาย